การก่อนนานมาแล้วมีหมู่บ้านเล็กๆตั้งอยู่ปลายทุ่งปลายห้วยผู้คนอยู่กันแบบพอมีพอกินบ้านเรือนเป็นไม้ยกใต้ถุนสูงหลังคามุงจากชีวิตเรียบง่ายแต่ก็ไม่เคยขาดความอบอุ่นในหมู่บ้านนั้นมีครอบครัวหนึ่งยากจนมากพ่อเป็นคนหากินรับจ้างแบกข้าวแบกฟืนส่วนแม่ทอผ้าและหาของป่าขายทั้งสองมีลูกสาวคนเดียวชื่อว่าอีนวลเด็กสาวคนนี้ตั้งแต่เล็กก็รู้ความไม่ดื้อไม่สน ช่วยพ่อแม่ทำงานตั้งแต่ยังตัวเล็กๆ อีนวลตื่นเช้ากว่าคนอื่นเสมอฟ้ายังไม่สว่างก็ลุกขึ้นก่อไฟหุงข้าวตักน้ำจากบ่อพอพ่อแม่ตื่นก็มีข้าวอุ่นๆกินนาไม่เคยบ่นว่าเหนื่อยไม่เคยบ่นว่าลำบากถึงจะใส่เสื้อผ้าเก่าๆกินข้าวกับเกลือบ้างกับน้ำพริกบ้าง นางก็ไม่เคยอายใครเวลามีคนถามว่าไม่อยากไปทำงานในเมืองเหมือนคนอื่นหรืออีนวลก็แค่ยิ้มแล้วตอบว่าอยู่กับพ่อแม่ก็สบายใจแล้ว พ่อของอีนวลเป็นคนขยันแต่ร่างกายไม่แข็งแรงเจ็บป่วยบ่อยแม่เองก็เริ่มแก่ตาไม่ค่อยดีมือไม้สั่นอีนวลจึงรับภาระมากขึ้น นางออกไปทำงานรับจ้างแทบทุกอย่างดำนาเกี่ยวข้าวถางหญ้าแบกของแม้แต่ยามค่ำคืนก็ยังทอเสื่อทอผ้าเพิ่มเพื่อเอาไปขายนางเก็บเงินทุกเหรียญทุกบาทไว้ให้พ่อแม่ไม่เคยคิดเอาไปซื้อของสวยงามให้ตัวเอง คืนหนึ่งพ่อของอีนวลล้มป่วยหนักไข้สูงลุกไม่ขึ้นแม่ร้องไห้ไม่รู้จะทำอย่างไรอีนวลนั่งเฝ้าข้างเสื่อเช็ดตัวป้อนน้ำอยู่ทั้งคืนไม่ได้นอนแม้แต่นิดเดียวพอเช้าเขาก็ออกไปถามชาวบ้านว่ามียาอะไรช่วยได้บ้างมีคนบอกว่าต้องไปเอาสมุนไพรจากป่าลึกแต่ทางไกลและอันตรายอีนวลไม่คิดนาน นางบอกแม่ว่าจะไปเอายามาให้พ่อต่อให้ลำบากแค่ไหนก็จะไป ก่อนออกจากบ้านอีนวลกราบพ่อกับแม่น้ำตาไหลพรากนางบอกว่าถ้าลูกไม่กลับมาลูกก็ขอให้บุญคุณที่ลูกทำมาชดใช้แทนได้ขอให้พ่อแม่อยู่รอดปลอดภัยคำพูดนั้นทำให้แม่ใจหายอยากห้ามแต่ก็รู้ว่าลูกตั้งใจแน่วแน่อีนวลเดินเข้าป่าทั้งที่แดดยังไม่แรงเดินไปก็ภาวนาไปขอให้ฟ้าดินคุ้มครอง ในป่ามีทั้งหนามทั้งทากทั้งสัตว์น่ากลัวอีนวลโดนหนามตำเท้าเลือดไหลแต่ก็เอาผ้าพันแล้วเดินต่อเจองูเจอหมูป่าก็ยกมือไหว้ขออย่าให้ทำร้ายกัน นางเดินทั้งวันทั้งคืนจนได้สมุนไพรตามที่ชาวบ้านบอกรีบห่อแล้วเดินกลับแทบไม่หยุดพัก พอกลับถึงบ้านพ่อยังนอนสมอีนวลรีบต้มยาป้อนให้พ่อกินดูแลใกล้ชิดหลายวันผ่านไปอาการพ่อค่อยๆดีขึ้นไข้ลดลุกนั่งได้แม่ดีใจจนร้องให้ชาวบ้านที่รู้เรื่องต่างพากันชื่นชมบอกว่าไม่เคยเห็นลูกคนไหนกตัญญูเท่านี้อีนวลได้แต่ยิ้มบอกว่าพ่อแม่เลี้ยงมาขนาดนี้จะให้ทำมากกว่านี้ก็ยังไม่พอ เวลาผ่านไปหลายปีพ่อแม่อีนวลแก่ลงเรื่อยๆอีนวลก็ยังดูแลไม่ห่างแม้จะมีหนุ่มๆมาสู่ขอหลายคนนางก็ปฏิเสธบอกว่ายังไม่อยากไปไหนอยากอยู่ดูแลพ่อแม่ก่อนบางคนว่ากันว่าอีนวลโง่ปล่อยโอกาสดีๆไปแต่นางไม่เคยเสียใจเพราะสำหรับนางไม่มีอะไรสำคัญกว่าคนที่ให้ชีวิต วันหนึ่งเกิดน้ำท่วมใหญ่น้ำหลากเข้าหมู่บ้านบ้านหลายหลังพังเสียหายอีนวลอุ้มพ่อพาแม่หนีน้ำทั้งคืนแช่น้ำจนตัวสั่นแต่ก็ไม่ยอมปล่อยมือจากพ่อแม่บ้านของนางพังลงต่อหน้าต่อตา แต่สิ่งที่นางห่วงที่สุดไม่ใช่บ้านไม่ใช่ของแต่คือชีวิตของพ่อแม่เมื่อทุกอย่างสงบลงชาวบ้านช่วยกันสร้างบ้านใหม่ให้ครอบครัวอีนวลเพราะสงสารและเห็นความดีที่นางทำมาโดยตลอด ข่าวความกตัญญูของอีนวลไปถึงหูเจ้าเมืองวันหนึ่งเจ้าเมืองเรียกนางไปพบถามไถ่เรื่องชีวิตเมื่อฟังจบก็ให้รางวัลเป็นที่นาและข้าวสารอีนวลกราบขอบคุณแต่บอกว่าไม่ต้องการอะไรมากแค่ขอให้พ่อแม่มีข้าวกินมียารักษาตัวก็พอ เจ้าเมืองยิ่งซาบซึ้งบอกว่าคนแบบนี้หายากนัก ในบั้นปลายชีวิตพ่อแม่ของอีนวลจากไปอย่างสงบอีนวลจัดงานศพอย่างเรียบง่ายแต่นางทำทุกขั้นตอนด้วยความเคารพรักไม่ขาดตกบกพร่องนางนั่งเฝ้าศพทั้งคืนพูดกับพ่อแม่เหมือนยังมีชีวิตบอกว่าลูกทำดีที่สุดแล้วถ้ามีอะไรที่ลูกยังทำไม่พอ ก็ขออโหสิกรรมให้ลูกด้วย หลังจากนั้นอีนวลจึงยอมมีครอบครัวแต่นางยังสอนลูกหลานเสมอว่าอย่าลืมบุญคุณพ่อแม่อย่าคิดว่าการเลี้ยงดูเป็นหน้าที่อย่างเดียวแต่เป็นความรักที่ไม่มีอะไรมาแทนได้ นางเล่าเรื่องชีวิตของตนให้ลูกหลานฟังเสมอเพื่อให้รู้ว่าความกตัญญูไม่ได้ทำให้ชีวิตลำบากแต่กลับทำให้หัวใจอิ่มเอม นิทานเรื่องหญิงสาวที่แสนกตัญญูจึงถูกเล่าต่อๆกันมาในหมู่บ้านจากปากผู้เฒ่าสู่เด็กน้อยเป็นเรื่องเล่าธรรมดาแบบชาวบ้านแต่แฝงไว้ด้วยความหมายลึกซึ้งว่าคนเราจะสูงต่ำอย่างไรไม่ ได้วัดที่เงินทองหรือศักดิ์แต่วัดที่หัวใจว่าเรายังจำได้ไหมว่าใครคือคนที่อุ้มเรามาในวันที่เรายังเดินไม่ได้และเราตอบแทนท่านด้วยอะไรในวันที่ท่านเดินไม่ไหวแล้ว หลังจากเรื่องของอีนวลถูกเล่าขานออกไปชีวิตของนางก็ยังคงดำเนินไปแบบชาวบ้านธรรมดาไม่ได้หวือหวาไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเพราะคำชมจากใครอีนวลยังตื่นเช้าเหมือนเดิมยังหุงข้าวใส่หม้อดินใบเก่าตักน้ำจากบ่อเดิมดูแลพ่อแม่เหมือนที่เคยทำมาความต่างมีเพียงอย่างเดียวคือหัวใจของพ่อแม่อิ่มเอมมากขึ้น เพราะรู้ว่าลูกสาวที่เลี้ยงมาไม่ได้หลงทางไม่ได้ทิ้งรากเหง้าของตัวเอง ทุกเช้าอีนวลจะพยุงพ่อออกมานั่งรับแดดหน้าบ้านเอาผ้าขาวม้ามาคลุมไหล่ให้กลัวลมจะพัดแรงเกินไป ส่วนแม่ก็นั่งใกล้ๆคอยปอกผักล้างข้าวอีนวลทำงานไปก็ชวนพ่อแม่คุยไปเรื่องเล็กเรื่องน้อยในหมู่บ้านเรื่องควายใครคลอดลูกเรื่องฝนจะตกหรือไม่เสียงหัวเราะเบาๆใต้ถุนบ้านไม้เก่าทำให้ใครผ่านไปมาก็รู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก บางวันอีนวลออกไปรับจ้างทั้งวันพอกลับมาก็ยังไม่ลืมว่าเก็บผักริมทางหาหอยในนาเอามาทำกับข้าวให้พ่อแม่กินนางจะเลือกของอ่อนของนิ่มกลัวพ่อแม่เคี้ยวไม่ไหวแม้ตัวเองจะหิวเพียงใดก็ยังแบ่งข้าวให้พ่อแม่ก่อนเสมอชาวบ้านหลายคนเห็นแล้วก็อดพูดไม่ได้ว่าลูกคนนี้ช่างมีน้ำใจแต่สำหรับอีนวลนางคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาเพราะพ่อแม่เคยทำแบบนี้กับนาง มาก่อนตั้งแต่ยังเล็ก คืนไหนพ่อปวดไม่แม่ไอไม่หยุดอีนวลจะไม่ยอมนอนนั่งเฝ้าอยู่ข้างเสื่อเอามือจับดูว่าตัวร้อนหรือไม่คอยเป่าควันยากันยุงไม่ให้รบกวนบางคืนได้ยินพ่อแม่ถอนหายใจเบาๆอีนวลก็รู้สึกใจหวิวกลัวว่าวันหนึ่งจะไม่มีโอกาสได้ดูแลเหมือนทุกวันนี้นางจึงตั้งใจทำทุกอย่างให้ดีที่สุดไม่ผลัดไม่ผ่อนเพราะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีหรือไม่ มีอยู่ครั้งหนึ่งเพื่อนรุ่นเดียวกันชวนอีนวลไปทำงานไกลบ้านบอกว่าค่าแรงดีชีวิตจะสบายกว่าเดิมอีนวลฟังแล้วก็เงียบไม่ได้ตอบทันทีคืนนั้นนางนั่งคิดอยู่ข้างพ่อแม่ที่หลับแล้วมองดูใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอยความคิดมากมายผุดขึ้นมาแต่สุดท้ายก็ถอนหายใจเบาๆแล้วบอกตัวเองว่าเงินทองหาง่ายกว่าเวลาถ้าวันหนึ่งพ่อแม่ไม่อยู่ต่อให้มีเงินมากแค่ไหนก็ซื้อกลับมาไม่ได้เช้าวันต่อมานางจึงปฏิเสธเพื่อนด้วยน้ำเสียงสุภาพ เมื่อพ่อแม่อ่อนแรงลงเรื่อยๆอีนวลยิ่งใส่ใจมากกว่าเดิม นางเรียนรู้การต้มยาสมุนไพรจากผู้เฒ่าในหมู่บ้านเรียนรู้วิธีนวดคลายเส้นวิธีประคบสมุนไพรเพื่อให้พ่อแม่สบายตัวขึ้นบางวันแม้จะเหนื่อยจนแทบยืนไม่ไหวแต่นางก็ไม่เคยแสดงออกให้พ่อแม่เห็นกลัวท่านจะไม่สบายใจนางยิ้มง่ายเหมือนเดิม พูดจาอ่อนโยนเหมือนเดิม ในช่วงที่พ่อแม่เริ่มพูดถึงความตายอีนวลมักจะเปลี่ยนเรื่องไม่อยากให้ท่านคิดมากแต่ในใจลึกๆนางรู้ดีว่าวันนั้นต้องมาถึงนางจึงเตรียมใจเตรียมทุกอย่างให้เรียบร้อยทำบุญให้พ่อแม่เท่าที่กำลังจะทำได้เชิญพระมาสวดมนต์ที่บ้านให้พ่อแม่ได้ฟังทำได้สบายใจนางเชื่อว่าความสงบในใจสำคัญกว่าสิ่งใด วันที่พ่อจากไปอีนวลนั่งกุมมือพ่อจนลมหายใจสุดท้ายนางไม่ร้องให้โวยวายแค่ปล่อยน้ำตาไหลเงียบๆบอกพ่อว่าลูกอยู่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงอะไรอีก แม่ที่ยังอยู่เห็นลูกสาวเข้มแข็งก็ได้แต่ร้องให้เบาๆเพราะรู้ว่าลูกแบกรับความเจ็บปวดไว้มากแค่ไหน หลังจากนั้นอีนวลยิ่งดูแลแม่ด้วยหัวใจที่ละเอียดอ่อนกว่าเดิมราวกับจะชดเชยทุกอย่างแทนพ่อ เมื่อแม่จากไปในเวลาต่อมาอีนวลรู้สึกเหมือนบ้านทั้งหลังเงียบลงแต่ในความเงียบนั้นนางไม่ได้รู้สึกว่างเปล่าเพราะทุกมุมบ้านเต็มไปด้วยความทรงจำนางยังทำกับข้าวสูตรเดิม ยังนั่งตรงที่เดิมเหมือนพ่อแม่ยังอยู่ใกล้ๆนางเชื่อว่าความกตัญญูที่ทำมาไม่สูญเปล่าและพ่อแม่คงรับรู้ด้วยนวลนำบทเรียนชีวิตของตนไปสอนลูกหลานและเด็กในหมู่บ้านบอกเสมอว่าความดีไม่ต้องประกาศไม่ต้องโอ้อวดแค่ทำให้พ่อแม่สบายใจในวันที่ยังมีโอกาสก็พอ นางมักพูดด้วยภาษาชาวบ้านง่ายๆว่าเงินทองหายไปยังหาใหม่ได้แต่พ่อแม่หายไปแล้วไม่มีวันกลับมา หาอีก เรื่องของอีนวลจึงยังคงถูกเล่าต่อไปไม่ใช่เพราะนางเป็นคนร่ำรวยหรือมีตำแหน่งใหญ่โตแต่เพราะนางเป็นตัวอย่างของคนธรรมดาที่มีหัวใจไม่ธรรมดาเป็นเครื่องเตือนใจให้ผู้คนรู้ว่าความกตัญญู